สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับเคนโด้สายช่างครับ แต่เคนโด้สายช่างขอนอกเรื่องอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ธรรมดาช่องของผมนะครับจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับงานช่างครับแต่ตอนนี้กระแสต้นไม้มาแรงมากครับแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ชอบต้นไม้ครับผมก็ซื้อมาเพาะเต็มไปหมดเลยครับ นี่ระยะเวลาที่ผมเริ่มซื้อมาเพาะครับประมาณ3 เดือนนะครับเพื่อนๆดูครับตอนนี้ก็เต็มไปหมดนะครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แต่เมื่อ EP ที่แล้วผมทำไปเมื่อเดือนที่แล้วครับต้นไม้พวกนี้ยังน้อยครับเพราะมันยังไม่ขึ้นครับตอนนี้ก็ขึ้นหมดแล้วครับ เราดู EP ที่2เกี่ยวกับบอลดำสตูลครับผมให้เพื่อนๆมารับชมบอลดำสตูลก่อนนะครับ นี่ครับ ดูบอลดำสตูล2สายพันธุ์นะครับเพราะเมื่อ EP ที่แล้วนะครับผมบอกว่าพอถ้า การเจริญเติบโตของพวกนี้มันโตขึ้นมาครับความแตกต่างมันก็อาจจะชัดเจนขึ้นนะครับว่าบอลดำสตูล2สายพันธุ์นี้แตกต่างกันแบบไหนครับ นี่มาดูต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ซื้อก่อนครับเพื่อนๆครับแล้วต้นนี้เป็นต้นที่ซื้อมาที่หลังครับการซื้อของผมนะครับผมจะซื้อแบบเง่ามาเพาะนะครับเง่ามาเพาะก็แบบนี้ครับ นี่ครับก็ซื้อมาเป็นเง่าแล้วก็เพาะแบบนี้ครับเพื่อนๆครับนี่ครับ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาสักหน่อยครับเพื่อนครับเพราะว่าถ้าเราเงินน้อยครับเราก็อาศัยซื้อเง่าใช้ระยะเวลาสักหน่อยครับเพื่อนๆครับถ้าเรามีเงินก็จะซื้อแบบนี้สำเร็จก็อาจแพงหน่อยครับ แต่ก็ไม่ต้องรอครับ นี่ครับเป็นใบแรกครับ ต้นนี้ครับเป็นใบแรกครับใบก็อาจจะแก่แล้วนะครับ แล้วต้นนี้เป็นต้นที่ซื้อมาที่หลังครับแต่ผมดูนะครับใบมันก็น่าจะแก่แล้วครับ ต้นนี้จะใหญ่มากเลยครับ ใหญ่เพราะอะไรครับเพื่อนครับใหญ่เพราะเง่าครับ ถ้าเง่าเขาใหญ่นะครับเขา ใบก็จะใหญ่ตามเง่านะครับเพื่อนครับถ้าเพื่อนซื้อเง่าใหญ่มาใบก็จะออกมาใหญ่เลยนะครับ มาดูความแตกต่างกันก่อนครับนี่ครับ บอลดำสตูล2สายพันธุ์นะครับ ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งมีความแตกต่างครับ เริ่มจากกระดูกนะครับ ความชัดเจนของกระดูกครับกระดูกก็คือนี่ครับ ความชัดเจนของกระดูกก็แตกต่างกันเลยนะครับ เจ้าสายพันธุ์นี้จะออก เขียวๆนะครับออกเขียวๆ เขียวๆแล้วจะไม่ชัดเจนครับ เจ้านี้ชัดเจนฝ่าครับเพราะว่าใบของเขาดำฝ่าด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับดูความดำของใบครับ เจ้าตัวนี้จะออกใบเขียวๆครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆให้ชัดเจนนะครับนี่ครับความแตกต่างของสองสายพันธุ์นี้นะครับ นี่นะครับ แล้วดูหลังใบครับ นี่ครับหลังใบนะครับ ดูสีนะครับแล้วดูสายพันธุ์นี้นะครับ ก็แตกต่างกันอีกนะครับเพื่อนๆครับนี่เหมือนจะดำเลยนะครับอันนี้ก็ม่วงอ่อนๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ความแตกต่างระหว่างบอลดำสตูล2สายพันธุ์ครับ แล้วแต่ความชอบของครับผมว่าแต่ก็สายตาผมนะครับผมก็ชอบเจ้าตัวนี้ครับ แล้วมาดูใบอ่อนครับใบอ่อนของเจ้าสายพันธุ์นี้นะครับเพื่อนๆมาดูครับเจ้ากอนี้ครับมาดูใกล้ๆครับเพื่อนๆครับ เขาเหมือนจะกระดูกชมพูเหมือนกันนะครับ เหมือนจะกระดูกชมพูเหมือนกันครับแต่พอใบแก่ครับเขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกใบเลยครับ3ใบนี้นะครับพอออกมาพอแตกใบที่แรกครับจะเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับสีชมพูเรื่อยๆครับ แต่พอใบเขาแก่ก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้ครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆผมให้ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับเห็นไหมครับ ต้นเล็กนะครับใบเล็กนะครับ ก็จะเหมือนชมพูเหมือนกันนะครับ แต่พอใบเขาแก่หน่อยก็สีชมพูก็จะหายไปครับ แต่มันก็มีนะครับสายพันธุ์ที่เป็นก้านชมพูหมดเลยนะครับก็จะมีครับผมเห็นเขาขายกันต้นแบบนี้เขาก็จะขายกันประมาณ 4-5 พันนะครับต้นนี้ถ้าเป็นกระดูกสีชมพูนะครับ แต่เมื่อ EP ที่แล้วนะครับเพื่อนๆครับ EP ที่แล้วนี่ที่ผมให้ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นต้นนี้ครับ เป็นต้นนี้ครับ ต้นนี้กับต้นนี้ครับ ความแตกต่างก็เหมือนกันครับเจ้าสายพันธุ์นี้นะครับเหมือนจะโตช้าครับใบเขาจะเล็กกว่านะครับเหมือนเขาโตช้าครับเจ้าสายพันธุ์นี้ก็จะโตเร็วครับแต่ว่าความสวยงามก็แตกต่างกันไปครับ นี่ครับ เห็นไหมครับความการเจริญเติบโตของเขานะครับแตกต่างกันนะครับ มาดูใบอ่อนครับเผื่อเพื่อนเข้ามาชมคลิปนี้ไม่คลิปแรกนะครับ ความแตกต่างใบอ่อนก็แตกต่างกันตั้งแต่ใบอ่อนเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดูกระดูกครับกระดูกจะเขียวนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้กระดูกขาวนะครับ รอบใบนี่ก็เริ่มเห็นกระดูกชัดเจนนะครับแต่ฝั่งนี้รอบใบแทบจะไม่เห็นกระดูกเลยนะครับรอบใบนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังครับนี่ครับ ม่วงจางๆครับแล้วดูด้านหลังนี่ครับ ครับม่วงเข้มเลยนะครับ ความแตกต่างนะครับแต่ต้นก็คล้ายๆกันครับแค่คล้ายๆครับแต่ต้นพวกนี้ครับเขาจะเข้มกว่านะครับ ต้นพวกนี้เขาก็จะจืดๆครับออกขาวๆเขียวๆครับจืดๆเห็นไหมครับ ความแตกต่างนะครับบอลดำสตูล2สายพันธุ์ครับ เจ้าสายพันธุ์กระดูกชมพูผมยังไม่มีครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อใครที่เข้ามาเริ่มเล่นต้นไม้ก็ศึกษามาก่อนครับว่าเจ้าบอลดำสตูลนี่มีสายพันธุ์ไหนบ้างครับ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ